อุ้ย คลิปนี้ <laughs> คือด้วยความแสนซนของเขานะ แล้วก็วัยเขาไม่เหมือนกันนะ ก็เลยไปหาข้อมูลว่าเอ๊ะอยากรู้ว่ามีเงินเนี่ย ถ้าเป็นอายุของหมาเนี่ยเขา1 ปีกับ 5 เดือนเนี่ยนะคะ จากที่ไป search ดูมาเนี่ย ก็เท่ากับมีเงินเนี่ยอายุประมาณ 17-18 แล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นวัยรุ่นแล้วนะเนี่ย ถึงว่าเฮี้ยวเฮี้ยวจังเลยนะคะ แล้วก็จะนิ่งกว่าสมัยก่อนเนาะ ส่วนมีนาอายุเขา 6 เดือน ก็เทียบเท่ากับเด็กประมาณ 9 ขวบนะคะ 8 ขวบ 9 ขวบ อันนี้เพื่อนๆสงสัยไหมว่า เอ๊ะ แล้วจริงๆเขาเทียบอายุของหมากับคนเนี่ยยังไงกันแน่ คลิปนี้ทำการบ้านมาให้แล้วค่ะ ไปดูกันเลย
ถ้าน้องหมา 1 เดือนก็เทียบเท่ากับคนอายุ 1 ปีนะคะ น้องหมา 2 เดือนก็เทียบเท่ากับคนอายุ 2-3 ขวบ ถ้าน้องหมา 4 เดือนก็เท่ากับคนอายุ 5-6 ขวบเลยทีเดียว ถ้าน้องหมา 5 เดือน ก็เท่ากับเด็กๆอายุ 7-8 ขวบ น้องหมา 6 เดือน ก็จะเท่ากับคนอายุ 7-8 ปีเลย ถ้าน้องหมา 8 เดือนล่ะ ก็จะเท่ากับเด็กอายุ 11-12 ปี น้องหมา 10 เดือน จะเท่ากับคนอายุ 13-14 ปีเลยนะ น้องหมา 1 ปี เท่ากับคนอายุ
ก็จะเท่ากับคนวัยรุ่นเลย 12
13-14 ปีแล้วนะ น้องหมา 2 ปี ก็เท่ากับคนอายุ 20 ปีเลย ว้าว ถ้าน้องหมา 3 ปี เท่ากับคนอายุ 25 เชียว น้องหมา 4 ปี จะเท่ากับคนอายุ 30 น้องหมา 5 ปี จะเท่ากับคนอายุ 35 เลยเหรอ โอ้ น้องหมา 6 ปี จะเท่ากับคนอายุ 40 แล้วล่ะเนี่ย Oh my god ถ้าน้องหมา 7 ปีล่ะ เท่ากับคนอายุ 45 ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย น้องหมา 8 ปี จะเท่ากับคนอายุ 50 Oh my god ถ้าน้องหมา 9 ปีล่ะ เท่ากับคนอายุ 55 น้องหมา 10 ปี จะเท่ากับคนอายุ 60 เลยล่ะเนี่ย ว้าว น้องหมา 11 ปีไปแล้ว เท่ากับคนอายุ 65 โอ้โห ก็อายุเยอะไม่เบานะ น้องหมา 12 ปี 70 เลยเหรอเนี่ย เท่ากับคนอายุ 70 โอ้ my god น้องหมา 13 ปีล่ะ โอ้โห เท่ากับคนอายุ 75 เลยเหรอ น้องหมา 14 ปี จะเท่ากับคนอายุ 80 แม่เจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วถ้าน้องหมาอายุ 15 ปีล่ะ โอ้ เท่ากับคนอายุ 90 ปีเลยเหรอ และถ้าน้องหมา 16 ปีขึ้นไป ก็จะเท่ากับคนอายุ 100 ปีขึ้นไป Oh my god ไม่อยากจะเชื่อข้อมูลนี้เลยนะคะ แต่ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.bangkaew.com นะคะ พบเพชรจ้า
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะอุ้ย จะหล่นอีกแก อ้อหยุด เมียไหมเนาะ
ชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ <laughs> เจ้าตัวสองตัวนี้ป่วนมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ดูดูดู ดู ป่วนสุดๆ นี่ก็ต้องมาเบียดคนด้วยนะเนี่ย แล้วก็งับกันเองด้วย ตูดมีเงิน ไปแล้ว